มีแต่เห็ด
นี่วันนี้นะครับ องศาก็มารีวิว องศามารีวิวเลยลูก
เห็ด
เห็ดอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
ออรินจิ ใช่
เนี่ยขึ้น
น่าจะเป็นเห็ดพิษ
ขึ้นเต็มหลัง
เออ
สวนหลังบ้านเลย
ต้องกินไหม <laughs> ผึ้งเหรอ
ไม่รู้เห็ดอะไร
เห็ดผึ้งมัน
ดอกเล็กๆกำลังน่ากินเลย เพื่อนๆรู้ไหมคะ
เออตรงนั้นมันเหมือนจะมีตัวอะไรขุดขึ้นมาด้วยนะ
เพื่อนๆรู้ว่าเป็นเห็ดอะไรบอกหน่อยเดี๋ยวจะให้พ่อเล็กเก็บไปกิน
นะลองไปดูก่อนเลย
แต่องศาบอกว่าเป็นเห็ดพิษ แต่มันน่ากินมากเลย ทำไมองศาถึงว่าเป็นเห็ดพิษอะลูก
อืมมันจะมีเป็นแหวนอยู่ตรงใต้นะแล้วมันจะมีเป็นเกล็ดเกล็ดแบบเนี้ย
อ๋อองศาบอกว่าอย่างนี้เป็นเห็ดพิษนะคะ
นี่เห็ดพิษ
เพราะมีวงแหวนอยู่ตรงโคน นี่ แล้วเนี้ยเห็ดพิษเหมือนกันไหมลูก
อืมเดี๋ยวเด็ดขึ้นมาดูก่อนนะ
อ้าวเด็ดได้ด้วยเหรอ
ไม่มีวงแหวนอันนี้มันไม่ใช่เห็ดพิษครับ
ไหน ไหนองศามาดูดิ
ไม่มีวงแหวน
ไหน
เนี่ย
โอ้ไม่รู้เห็ดอะไร
ระวังกระเป๋าตังเปียกด้วยนะ
เตือนแม่โอด้วยเดี๋ยวแม่โอลืมกระเป๋า อันนี้แบบเห็ดดอกที่โตแล้ว
ตอนที่เรามาเมื่อ
อันนี้อันนี้เห็ดที่บานแล้วนี่ค่ะ
เมื่อ มันไม่มีเห็ดพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เพิ่งขึ้นมา
เสียดายมากเลย เสียดายที่กินไม่ได้ค่ะ เห็ดเต็มเลยค่ะวันนี้
อันนี้มันใช่เห็ดพิษปะเนี่ย
เนี่ยองเนี่ยที่องศาบอกว่าตรงโคนมีวงแหวนนี่มันอาจจะเป็นเห็ดพิษใช่ไหม
เออใช่ตรงคนมีวงแบบนี้
โอเควันนี้จบรีวิวยังลูก
ทำ เออยังไม่จบนะว่าเราจะพาไปรับบรรยากาศตอนจักรยานแล้วก็เดี๋ยวให้ภาคมันเล่าเรื่องได้เลย
อืม
นั้นก็จะขอตัดคลิปเลยนะครับเออตัดยาวเลยจะได้พักเสียง
โอเค
นี่
มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งมาใหม่
ใช่ มีเครื่อง
อ๋อพ่อเลยังไม่รู้เลยเนี่ย องศารู้ก่อนพ่อเลอีก
ใช่เพราะเลยยังไม่รู้เลย
มีกี่เครื่องเนี่ยนับสิ
ขึ้นไม่ได้
โอ้ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม สี่
ห้า
ห้า หก
หกเจ็ด
เจ็ด แปด เก้า สิบ